Operation บิม สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ คุณสุภัสราเอมเอก มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ลามไปกระดูกขา ทำให้กระดูกขาดเป็นสองท่อน ผ่าตัดใส่เหล็กที่ขา และฉายแสงเพื่อกระตุ้นให้กระดูกงอก แต่ไม่สำเร็จ ต้องผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายกระดูก แต่ก็ไม่สำเร็จอีก แพทย์วางแผนที่จะผ่าตัดซ้ำอีกเป็นครั้งที่สามเพื่อใส่ซีเมนต์เริ่มใช้เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สามเดือนต่อมา ผลเอ็กซเรย์กระดูกพบว่ากระดูกเริ่มงอก หก เดือนต่อมา กระดูกงอกเพิ่มมากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งปี แพทย์แจ้งกระดูกติดดีแล้ว แสดงว่าเซลล์มะเร็งที่กระดูกถูกยับยั้งไปแล้ว
กระดูกต้นขาขาด
คือแทนที่มันจะต่อกันเป็นกระดูกหนึ่งท่อน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันขาด
ขาด
ออกจากกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงกระดูก หรือกระดูกที่สำหรับเอาไว้เป็นแกนของร่างกาย
ค่ะ
มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะ
อืม
คือตอนนั้นที่ทราบว่ากระดูกขาดเนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนอนอยู่บนเตียง
นอนอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ คือ ตอนนั้นให้เคมีบำบัดครั้งแรก ยาเคมีบำบัดมันไปช่วยสลายก้อนที่มันช่วยประคองกระดูกอยู่เนี่ยออก
อืม ครับ
ก็อยู่ๆก็เห็นว่ากระดูกไอ้ขาเราไม่ไม่ไม่เท่ากันสองข้าง
คือเดิมทีไอ้ก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแหละ
มันช่วยประคองกระดูก
มันบังไว้อยู่
ใช่ค่ะ
เออ
พอเรารักษาด้วยทั้งฉายแสงซ้ำ
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดซ้ำอีกรอบนึงเพื่อเอากระดูกเพื่อปลูกกระดูกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลมันมันก็ยังมีช่องว่างของกระดูกอยู่เหมือนเดิม
อืม คือมันยังไม่เชื่อมติดกัน
ใช่ค่ะ
อะฮะ
คุณหมอที่ให้การรักษาก็บอกว่าจะให้การรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าตัดเพื่อใส่ซีเมนต์
อืม
ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์แทนกระดูก
ครับ
ตัดสินใจใช้ตอนนั้นก็เพื่อว่าอย่าให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันกลับมาเป็นซ้ำกับเราเร็วขึ้น
อ๋อ
แต่ว่าพอคุณหมอก็นัดไปเพื่อที่จะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์เนี่ย
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ก่อน
อืม
พอเอ็กซเรย์ก่อนปรากฏว่า ผลเอ็กซเรย์เนี่ยมันเห็นว่ามีกระดูกเป็นเงาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทีนี้ คุณหมอก็เลย ยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตอนนั้น ก็ติดตามอาการไปอีก
ครับ อืม
ติดตามอาการไปอีกก็ประมาณสามเดือนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็ติดตามครั้งสุดท้ายเนี่ยสิบห้าพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กระดูกขึ้นมาเรียบร้อย
มารู้จักกับ
อ๋อค่ะ
งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์ได้อย่างไร
คือตอนนั้นคือเราหวังไว้น้อยอะค่ะ
ครับ
หวังไว้ว่าแค่ แค่โรคไม่กลับมาเป็นซ้ำเราอยู่ไปแค่อย่างนี้ถือไม้เท้าเราก็พอใจแล้ว
อืม
แต่ว่าพอเราได้ใช้เนี่ย ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า กระดูกคุณเนี่ย มันติด มันติดขึ้นมาแล้ว
กันแล้ว
โดยที่ไม่ต้องผ่าครั้งที่สาม
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรง เรารู้สึก เราเหมือนปกติ
หลังสุดที่ไปตรวจ สุขภาพ
เดือนตุลาห้าแปด
อันนี้ตรวจเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ คุณหมอก็เหมือนกับทบทวนประวัติดูอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็บอกว่า
อืม
คุณสบายใจได้แล้วนะคะ โรคคุณหายแล้วล่ะ
โอ้โฮ ขนลุกนะเนี่ย